ซึ่งพี่น้องของท่านเสียชีวิตไปแล้ว 6 คนนะคะยังมีชีวิตอยู่ 9 คน ท่านมีบุตรทั้งหมด 4 คน ผู้ชาย 2 คนผู้หญิง 2 คนซึ่งท่านเลี้ยงบุตรของท่านมาเป็นผู้มีคุณภาพทั้ง 4 ท่านนะคะเป็นเจ้าของร้านพัฒนาพาณิชย์อยู่ที่เนี่ยนะคะ ทั้งที่เขาหลักและก็ที่ย่านยาวนะคะ คุณแม่โป้ยเหลียนโลหชีพเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณค่า ชราอย่างมีคุณภาพ นะคะ ท่านเป็นคนอารมณ์ดี ท่านช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นชมรมผู้สูงอายุพุทธสมาคมหรืออะไรเมื่อก่อนที่ท่านยังเดินได้คล่องแคล่วท่านก็จะ ให้ความร่วมมือกับชมรมตลอดมานะคะ ทุกคนจะรักคุณแม่โป้ยเหลียนเพราะท่าน ใบหน้าของท่านจะระบายด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านเข้าเป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลตะกั่วป่าลำดับที่ 499 จากจำนวน 800 กว่าคนนะคะวันนี้และวันในวาระสุดท้ายนี้พวกเราก็ได้ เก็บเงินคนละ 20 บาทนะคะซึ่งมาช่วยเหลือชมรม มาช่วยเหลือในมาทำบุญนะคะ 15,000 บาท แล้วก็ เงินนี้เราได้มาจากการเก็บจากสมาชิกเพื่อช่วยเหลือกันนะคะ จากคุณงามความดีที่คุณแม่โป้เหลียนได้ทำมานะคะดิฉันและสมาชิกพวกเราเชื่อแน่ว่าแม้ดินจะกบรบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มาลายสูญแต่ความดีที่ท่านทำได้ค้ำคูณย่อมเทิดทูนแทนซากเมื่อจากไปด้วยความรักและอาลัยจากสมาชิกชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลตะกั่วป่า และอันดับต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้เกียรติกับคุณแม่วาระสุดท้ายขอรบกวนเวลาท่าน1 นาทีนะคะยืนขึ้น ไว้อาลัยนะคะ ขอบพระคุณนะคะแล้วก็ต่อไปก็ สุดท้ายก็ขอเชิญทายาทนะคะทายาทรับเงินจำนวน 15,000 บาทจากหัวหน้าสายนะคะ คุณเชื้อสายสุธรรมเป็นหัวหน้าสายซึ่งเราชมรมเราจะมีสายทั้งหมด10 สายนะคะ เดี๋ยว ด้านนี้ด้านนี้เป็น